คนมีความรู้ไม่ใช่ว่าจะเป็นคนดีตลอดไป
ค่ะ
อ่านว่าทุลชนแม้จะมีความรู้เป็นอาภรณ์เห็นไหมคนชั่วจะมีความรู้เยอะ
ค่ะ อืม
ก็ทำชั่วได้ชั่วได้เยอะ
อ่ะถูกอืม
คนดีถ้ามีความรู้มากก็จะทำดีได้มาก
อืม
เพราะฉะนั้นไอ้ความชั่วกับความดีไอ้ความรู้เนี่ยไม่ไม่ได้กำหนดได้ว่าคนมีความรู้จะเป็นคนดีเสมอไป
อืมค่ะ
โบราณยังบอกอันว่าทุลชนแม้จะมีความรู้เป็นอาภรณ์
ค่ะ
นะคนไม่ดีแต่มียศมีความรู้สูงมีความรู้มันก็จะหาช่องทางมีอะไรต่างๆได้มากอ่า
โกงหรือว่าอะไรก็ว่ากันไป อืม
ก็ต้องหลีกให้พ้นอย่าได้สมาคมข้องแวะเป็นอันขาด
อืม
เปรียบอสรพิษนะฮะประดับดวงมณีดวงมณี มันก็จะต้องสิ่งดีๆที่จะมาประดับถึงจะสวยงามจริงไหมเพชรนินจินดาก็ต้องรองรับด้วยทองคำหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง
ค่ะ จริงค่ะ อ่าที่ของดีๆ
อ่าแต่ถ้าเป็นอสรพิษมาประดับดวงมณีก็ไม่มีประโยชน์ใครอยากจะจับล่ะ
อ่า อ่า ไม่อยากจับสิ
อ่า
มันก็ไม่เหมาะกันอยู่แล้ว
ใช่ไหมนี่ก็คือสิ่งที่บอกว่า
อืม
ทุลชนมันไม่ดีถึงแม้จะมีความรู้ดีก็ไม่ดี
อืม
เพราะเขาจะใช้ความรู้ไปในทางที่ไม่ดีนั่นเอง
อืม อืม เพราะฉะนั้นธุร
อ้าวเป็นยังไงเช่นคนไม่ดีแต่มีปืน มีมีด แล้วปืนและมีดนี่ที่เขามีเนี่ยเขาเอาไปใช้ในทางที่ไม่ดี
มันก็อันตรายสิอาจารย์
ใช่ไหม อ่าแต่ถ้าคนดีมีปืนมีมีดปืนก็เอาไว้ป้องกันประเทศ
อ๋อ
เอาไว้ป้องกันบ้านตัวเอง
อืม
มีดก็เอาไปทำกับข้าว
ค่ะ
มีดเอาไปผ่าฟืน
ไม่ใช่ไปแทงคนอื่น
มีดเอาไปทำอย่างอื่น แต่ถ้าคนทุรชนมันก็เอามีดเอาปืนไปทำร้ายชาวบ้านเขา
ค่ะ
อ่าความรู้ก็เหมือนกับอาวุธนั่นแหละ ถ้าเอาไปใช้ในทางที่ดีจะก่อให้เกิดประโยชน์ถ้าเอาไปทำในทางที่ไม่ดีก็จะก่อโทษ
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นความรู้ไม่ได้บ่งบอกว่าเขาจะดีจะชั่ว ดีชั่วนั้นอยู่ที่ตัวเขาเองอยู่ที่คนเขามีศีลธรรมหรือเปล่า
อืม อืม
ไม่ได้วัดที่ความรู้
ที่ฟังฟังอาจารย์บอกนะคะ ยังไงยังไงคนที่เป็นทุรชนเนี่ย ถึงมีความรู้เราไปเข้าใกล้นี่เราก็เสี่ยงและอันตรายนะ สิ่งไม่ดีมันก็จะโดนตัวเรา
ใช่ เขาก็จะใช้ความรู้ไปในทางที่ไม่ดีไง
โอ้แล้วก็ให้ไกลดีกว่านะคะ
เปรียบเทียบให้เห็นว่าความรู้เนี่ยใครก็มีได้ถ้าศึกษาค้นคว้าแต่จะเอาความรู้ไปทำอะไรเท่านั้นเอง
อืม ค่ะ ในหิโตปเทศต่อเนื่องกันคุณผู้ชมคะ พูดถึงเรื่องความชั่วนะคะ ความชั่วเหมือนกับหม้อดินแตกสลายง่าย ทั้งแตกแล้วจะซ่อมให้ดีเหมือนเก่ายาก คนดีเปรียบเสมือนหม้อทอง ยากที่จะแตก ทั้งแตกก็อาจจะประสานให้คืนดีง่าย
อันนี้ก็เปรียบเทียบคนชั่วคนดี
คนชั่วคนดีค่ะ
คนชั่วก็คือหม้อดิน
อืม
หล่นก็พลัว แตกแล้วก็ซ่อมไม่ได้
อืม เอาหล่นแตก
อ่าพี่เบิร์ดแกซ่อมได้แต่อันนี้ซ่อมไม่ได้
น้องก็ซ่อมไม่ได้ อ่า
แต่ถ้าเกิดเป็นหม้อทองหรือทองเหลือง
อืม อ่า
ตกก็ไม่แตก
อืม
ถึงจะแตกก็ยังอ่าอะไรเขาเรียกอ่า
อาจจะเขาเรียกว่า
ปะได้ผุได้ทำได้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็เปรียบเทียบว่าคนชั่วกับคนดีเนี่ยอ่ามันเสื่อมสลายมันคือมันไม่ดีอ่ะมันใช้ชั่วคราวมันไม่ได้ค้างคืน
ปะได้อ๋อ
คือไอ้ไอ้หม้อพวกนี้หม้อดินเนี่ยมันก็ดีอยู่ระดับหนึ่ง
อืม
แต่มันไม่คงทนถาวรจริงไหม
ค่ะจริง
แต่ไอ้หม้อทองเหลืองเนี่ยคงทนถาวรเหมือนคนดีๆเนี่ย คนดีๆจะถูกตีถูกอะไรมันก็ไม่ยุบ แต่ถ้าคนชั่วเนี่ยถูกตีทีเดียว ยุบไปเลยแตกไปเลย
อืม
เพราะฉะนั้นมันไม่มีเกราะป้องกันภัยไม่มีเกราะแห่งความดีไว้ป้องกันตัวเอง
ค่ะ
นะพอเรามีเรื่องมีราวแล้วก็ไปที่ชอบที่ชอบได้เหมือนกัน
อืม
เพราะฉะนั้นคนโบราณเนี่ยจะเปรียบเทียบอุปมาอุปไมยเนี่ยเราจะเห็นว่าในหิโตปเทศเนี่ยเปรียบเทียบมาหลายขั้นตอนแล้วนะเปรียบนู่นเปรียบนี่เราก็พยายามที่จะเอามาขยายให้เราเห็น
ค่ะ อืม
ว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยเราเห็นกันอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันเนี่ยนะเราจะเอามาเป็นอุปมาอุปไมยสำหรับชีวิตเราได้อย่างไรเท่านั้นเอง
อ๋อมิน่าอาจารย์ถึงบอกว่าเป็นตำรับที่มีประโยชน์และเกื้อกูลกันนะคะ
มีประโยชน์ แล้วควรจะขบคิดให้แตก
ถ้าพูดถึงว่าคนที่มีหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสมีความยินดีที่จะสนทนาคือเราจะพูดคุยด้วยนะคะเปล่งวาจาไพเราะมีใจอารีมีกิริยาสุภาพเรานี้เป็นเครื่องหมายของผู้จงใจคบ มีเอ่อมีหน้าจืดบึ้งไม่ยิ้มแย้มโอ้โหพวกหน้าจืดนะคะลืมความหลังไปเลย หน้าจืดนะคราวนี้ก็มีกิริยาอันน่าชังจืดแล้วยังชังอีกนะคะเอาความเสียไปนินทาเอาชื่อใครต่อใครมาพูดยุ่งเพื่อสนทนาเหล่านี้ล่ะหิโตปเทศบอกยังไงคะเป็นเครื่องหมายของผู้ไม่ใช่มิตรค่ะ
ก็คือเรื่องนี้จะมีสองวรรค
อืม
วรรคที่หนึ่งก็คือคนดี
ค่ะ
หมายถึงถ้าเราเจอใครก็แล้วแต่เป็นยิ้มแย้มแจ่มใสทักทายปราศัยคุยกันเหมือนกันเองอะไรต่างๆเหล่านี้พวกนี้ก็คือมิตรมิตรดี
อ่า ค่ะ
นะฮะเขาเรียกว่า กัลยาณมิตรแต่ถ้าคนหน้าบึ้งยิ้มก็มายิ้ม
กัลยาณมิตร
<laughs>
อ่า
อะไรต่างๆเหล่านี้แล้วก็พูดตรงๆว่าลืมความหลังเคยคบหาสมาคมกันมาพอลับหลังก็นินทาใส่ร้ายป้ายสีอะไรต่างๆเหล่านี้
อืม
สิ่งเหล่านี้ก็คือคนไม่ดีคือเป็นบาปมิตรคือเป็นมิตรที่ไม่ดีมิตรเนี่ยสำคัญนะมิตรเนี่ยสำคัญถ้าเราได้มิตรดีๆเนี่ยสักสองคนสามคนพอแล้วก่อนที่จะหลับตาลาจากโลกนี้ไปภาษิตจีนโบราณบอกถ้าได้มิตรดีๆเพื่อนที่ซื่อสัตย์จริงใจตามเราไปส่งถึงโรงโรงเตรียมโรงหมอหรือว่าจนกระทั่งโลงศพเลยเนี่ยสักสองสามคนชีวิตนี้ก็ถือว่าประเสริฐแล้วแต่ในชีวิตนี่มันยากเพื่อนแท้เนี่ยหายากเพื่อนกินหาง่าย
บาปมิตร
เราจะดูมิตรดูคนที่น่าคบไม่น่าคบให้ดูประเด็นนี้
อืม
ยิ้มแย้มแจ่มใสพูดจริงใจเวลามีปัญหาช่วยแก้แก้ปัญหาไม่ใช่มีปัญหาเอ้ยเรื่องเองฉันไม่เกี่ยวเรื่องเองเดือดร้อนก็เรื่องเองนะฉันไม่ได้เกี่ยวข้อง
เออ
ไม่ได้ในมงคลสามสิบแปดจำได้ไหม
ค่ะ
อเสวนาจะพาลานัง อย่าคบคนพาล
อืม
สองให้คบบัณฑิต เห็นไหม
อืม
สามบูชาคนที่ควรบูชาแล้วจะเห็นว่าพระพุทธเจ้าได้สอนพื้นฐานเบื้องต้นให้กับสังคมเรามานานแล้ว
อืม
ถ้าเราไปคบคนพาลอะไรเกิดขึ้น
อ้าวมันก็ไม่ดี
เอาง่ายๆแล้วกันเขาเปรียบเทียบเหมือนต้นมะม่วงที่มันหวานอร่อยมะม่วงมหาชนกหรือเปล่าเราไม่รู้
อ่า
วันดีคืนดีเขาก็เอามะม่วงเนี่ยไปปลูกใกล้ๆต้นสะเดาขม
อืม
วันดีคืนดีไอ้มะม่วงที่เคยหวานเคยกรอบเคยมันเนี่ยมะม่วงขมไปด้วย เห็นหรือยังว่าพิษภัยของไอ้เพื่อนที่มันไม่ดีเนี่ยเวลาไปบวกกันแล้วเนี่ยมันขมไปด้วย
โหแม้กระทั่งไปปลูกใกล้สะเดาเนี่ยนะก็ยังได้รับพิษของมันก็เหมือนคนใช่ไหม
อ่า จำไอ้นกกระตั้วได้ไหมนกกระตั้วที่มีไข่สองฟองฝาแฝด
อ่า อืม
พอโดนพายุพัดมาไอ้ฟองที่หนึ่งไปอยู่กับฤาษี
อืม
ก็กลายเป็นนกดีไปเป็นนกฤาษีอีกอันหนึ่งไปสู่ดงโจรมันก็กลายเป็นนกโจรไป
อืม
นะชอบบอกที่ซ่อนทรัพย์อะไรต่างๆเนี่ยอ่ามันมาแล้วปนมันเลยอะไรเงี้ยครั้งนั้นเป็นฝาแฝดแล้วเกิดมาพร้อมกัน
ค่ะ
ตกไปอยู่ที่ใดที่นั้นก็จะเป็นสภาพแวดล้อมของเขาเหมือนเยาวชนทุกวันเนี่ยเกิดมาเนี่ยสภาพแวดล้อมเขาเป็นยังไงพ่อแม่เป็นยังไงพ่อแม่คือสภาพแวดล้อมโรงเรียนคือสภาพแวดล้อมสังคมใกล้บ้านเป็นสภาพแวดล้อมของเขาถ้าเราปล่อยให้สภาพแวดล้อมมันเป็นอย่างนี้ตลอดไปวันหนึ่งให้คุณบอกปากเปื่อยปากแฉะให้เป็นเด็กดีเด็กดีวันนี้ผู้ใหญ่เนี่ยไม่เป็นหรอก
อืม
เพราะว่าเขาอยู่ในสภาพสังคมที่มันเสื่อมโทรมตรงนั้นพ่อแม่ตรงนั้น นี่สำคัญมากเลยนะในในถ้าเราจะวิเคราะห์ถึงสังคมเราก็ว่าได้
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราอยากจะสร้างสังคมต้องสร้างพ่อแม่สร้างชุมชนตรงนั้นให้แข็งแกร่งให้เป็นสังคมที่ดี
อืม อืม ค่ะก็เหมือนกับว่าในสังคมเองอยากให้เด็กเยาวชนเนี่ยห่างไกลพวกยาเสพติดหรือสิ่งมึนเมา
ชุมชนที่ดี ใช่
ก็ต้องพยายามด้วยคือ
ผู้ใหญ่ต้องเลิกขายยาก่อน
ต้องเลิกขายยาก่อน
อ่าต้องเลิกเลย
และต้องไม่ไปขายอะไรแถวๆนั้น
เด็กคงไม่ขายยาเสพติดแน่ผู้ใหญ่
เออใช่ไหม
แล้วผู้ใหญ่จะขายได้มันก็ต้องมีคันลองของมันกว่าจะเสพกว่าจะทำกว่าจะขายเป็นกระบวนการอะไรต่างๆเนี่ยเพราะว่าอยากได้เงินแต่ไม่ลืมว่าลูกหลานเราจะถูกทำลายทางอ้อมในระยะยาวเป็นการทำลายสังคมเหมือนคนอินเดียคนจีเอ่อคนอังกฤษที่ไปปลูกอินเดียแล้วเอามาขายที่เมืองจีนฟิน
อืม ค่ะ อ่า อืม ในนั้นบอกว่าควรอยู่บ้านที่ว่างเปล่า บางคนก็บอกอยู่ทำไมมันน่าเบื่ออยู่คนเดียวนะดีกว่าอยู่บ้านที่เจ้าของใจร้ายควรได้หญิงแพทย์สยาเป็นภรรยาเอาว่าไปนั่น <laughs> ดีกว่าหญิงที่ไม่มีใครเขาสมาคมอีกแล้วควรอยู่ในป่าเนี่ยเขาแนะนำอย่างนี้นะดีกว่าอยู่ในประเทศที่ผู้ปกครองไม่ตั้งในยุติธรรมอันนี้เห็นด้วยค่ะควรทำลายตนเองเสียดีกว่าเสพความ เออเขาเรียกว่าควรทำลายตนเองเสียดีกว่าเสพด้วยคนชั่ว
ก็จะมีอยู่ สามสี่ ประเด็นนะ
ค่ะ
จริงๆแล้วฮิโตประเทศเนี่ยเขาจะมีลีลาบอกมาตั้งแต่แรกแรกแรกมาจนกระทั่งสรุปสุดท้าย
แต่มันเชื่อมโยงกันเนาะ
เชื่อมโยงกัน
อืมถ้าฟังดีๆ
แล้วถามว่าเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยเป็นพันปีนะปัจจุบันเนี่ยทันสมัยไหม
เอายังใช้ได้อยู่
ควรอยู่บ้านที่ว่างเปล่าดีกว่าอยู่บ้านที่เจ้าของใจร้าย
โอ้ถ้าให้เลือก
เบนเลือกอะไรล่ะ
โอ้โหงี้ก็อยู่บ้านว่างเปล่าดีกว่าเจ้าของใจร้ายไปอยู่เราก็ทุกข์ใจเด็ก
อ่า ชัดใช่ไหม อ่าเดี๋ยวทวงหนี้เดี๋ยวไล่ออกจากบ้านเดี๋ยวก็เอาน้ำร้อนมาลวกเดี๋ยวอะไรต่างๆเนี่ยไม่ได้
โอ้เนาะอ่า โอ้โหก็ร้อนไปหมด
ควรได้หญิงแพทย์สยาเป็นภรรยา ดีกว่าหญิงที่ไม่มีใครคบสมาคมแล้ว
อ่ะตรงนี้ไม่เข้าใจ
อ่าอ้าว
<laughs> ตรงนี้เป็นงง
ทำไมเขาบอกว่า
งงอ่ะอาจารย์ขยายสิ
นี่เขาบอกว่า หญิงที่ไม่มีใครคบนี่แสดงว่าสุดๆแล้วไงไอ้แพทย์สยามมันยังพือมีดีบ้างขนาดบางทีเราก็ไม่ค่อยชอบนะแพทย์สยาแต่มันแสดงว่ามันชั้นมันยังดีกว่าหญิงที่ไม่มีใครคบเลย
อ ม อ๋อ อ๋อใน ในความเป็นดีความดีของมันก็ยังมีบ้างถึงแม้ว่า
แต่มาจะน้อยแต่ว่ายังดีกว่า
เออเนอะถ้านึกอย่างนั้นชายต้องนึกตามเนี่ยต้องขบและคิด
ใช่ไหม อ้าวนึก อ่าต้องคิด
ให้มันแตก
อ่าถ้าผู้หญิงดีเนี่ยเขาไม่ต้องมาเปรียบเทียบหรอกมันดีกว่าอยู่แล้ว
อ่าตอนแรกยังไม่ได้เคี้ยว อ่า เข้าใจละ
แต่ผู้หญิงที่ไม่มีใครคบนี่แสดงว่าโอ้โห ไม่เอาถ่านเอาขี้เถ้าผัวยังไม่คบเลยลูกก็บอกโอ้ยอย่า
อืม <laughs> ใครก็ไม่เอานะ
ไม่เอาเนี่ยหญิงที่ไม่มีใครคบนะ
อื ม
ควรอยู่ในป่าดีกว่าอยู่ในประเทศที่ผู้ปกครองไม่ตั้งอยู่ในยุติธรรม
โอ้โหดิฉันเลือกอยู่ในป่า
ใช่ไหม
อ่า
เรื่องนี้จะเล่าให้ฟัง
อ่าเล่าเลยอยากฟัง
ขอแทรกขอแทรกเรื่องนี้มันไปตรงกับอันหนึ่งที่ขงจื้อท่าน เล่าให้ฟัง
อ่า
เล่าให้ผมฟังนะ
ค่ะ <laughs> โอ้ไปเมืองจีนนู่นแน่
ไปเมืองจีนเลย
อ้าว
ก็มีวันหนึ่งขงจื้อก็เดินไป นะฮะปรากฏว่าเข้าไปอยู่ในป่าก็โดนเสือกัดตายไอ้พ่อก็ตายไอ้พี่ก็ตายแล้วก็นั่งร้องไห้อยู่นั่นแหละ
อืม
ขงจื้อบอกเอาทำไมไม่ย้ายไปอยู่ในเมืองเราแหมสงบร่มเย็นเป็นสุขดีมาอยู่ในป่าไอ้เสือกัดตายได้ยังไง
เออ
รู้ไหมว่า ชาวบ้านเขาบอกว่าไง
บอกว่าไง
เขาบอกโอ้ย รอยอมให้เสือมันกัดตายดีกว่าผู้ปกครองที่โหดเหี้ยมมันหา
อ
ดีกว่าผู้ปกคืรองที่ไม่ตั้งอยู่ในยุติธรรม
ม อืม
ไม่มีประโยชน์การเมืองการปกครองที่ไม่ยุติธรรมขอให้มันเสือกัดฉันให้ตายดีกว่า
อือหือ
นี่คือนิทานเปรียบเทียบของขงจื้อเห็นไหม
แต่มันล้ำลึกนะอาจารย์
แสดงว่าคนเนี่ยเขากลัวการปกครองที่ไม่ยุติธรรมมากกว่ากลัวเสือ
ไม่ยุติธรรม ถูกต้อง
เพราะเสือเนี่ยกัดตายทีละคน
อ่า
แต่การปกครองเนี่ยตายทีเป็นล้าน ถ้าผู้ปกครองไม่ดีเนี่ยมันตายทีเป็นล้านนะ
เออ
อ่าเห็นไหมอ่า
อืมนี่คิดให้ลึกนะแม่นแล้วอาจารย์
สุดท้ายควรทำลายตนเองเสียดีกว่าซ่องเสพด้วยคนชั่ว ชัดเจนไหม
อืม
ตายเสียดีกว่าที่จะ ไปอยู่กับคนไม่ดี
อืม
เพราะฉะนั้นในการ ลำดับเหตุการณ์เนี่ยจะเห็นได้จากอ่อนเบามาเรื่อยเรื่อยเรื่อยมาถึงการปกครองประเทศแล้วก็สรุป นี่คือเขาเรียกว่าอะไรลีลาของฮีโตประเทศจริงๆแล้วพวกนี้มันมีนิทานประกอบแต่มันเล่าไม่ได้เพราะนิทานมันต่อนิทาน
อืม
พอเล่าไปแล้วเดี๋ยวมันรู้เรื่องมันไม่ค่อยรู้เรื่อง
อืม
นะมันยุ่งยากก็เลยหยิบเฉพาะประเด็นที่สำคัญสำคัญเนี่ยเอามาเล่าฝากกันวันละนิดวันละหน่อยนี่แหละเพราะฉะนั้นเล่ามากก็ไม่ดีอีกมันต้องขบคิดเนี่ยท่านผู้ชมพอชมไปแล้วก็ต้องไปคิดต่อว่าโอ้จริงนะหรือไม่จริงก็แล้วแต่นะ
อ่า ค่ะ
เพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้มันถึงได้อยู่ยงคงกระพันมาเป็นพันๆปี
อืม
มันถูกแปลไปทั่วโลกนะฮีโตประเทศเนี่ย
ที่โตประเทศเนี่ยเหรอคะ
แปลทั้งจีนทั้งฝรั่งทั้ง เยอรมันฝรั่งเศสอะไรต่าง
จริงๆมันเป็นของอินเดียใช่ไหมคะ
อินเดียแต่เพราะมันเป็นเพชรไง
อ๋อ
อินเดียมีเพชรเยอะ
อืม อ๋อมีเพชรเยอะ
แต่มันเป็นเพชรไง เพชรเนี่ยจะเป็นประเทศไหนก็ดีหมด
อ่า
ข้าวเนี่ยจะเป็นประเทศไหนก็ดีหมด น้ำที่มันใสสะอาดประเทศไหนก็ดีหมด เพราะฉะนั้นคำพูดหรือภาษาที่พ่อขุนรามคำแหงมหาราชพระองค์ท่านที่ได้ลิขิตได้สร้างเอาไว้ให้เราเนี่ย
ค่ะ
เราต้องน้อมนำมาขบมาคิดไม่งั้นแล้วประเทศไทยเราเนี่ยชื่อได้ว่ามีความล้ำลึกทางด้านภาษาจะหมดไป
ภาษาเราพ่อขุนรามคำแหงก็ช่วยคิด
ใช่
ทรงช่วยคิด
เราก็ต้องสานต่อ
แต่เราก็เออเราต้องสานต่อ
อย่าทิ้งไม่ได้
เออไปใช้
ที่โตประเทศนี่ก็เป็นผลงานอันหนึ่งของเรียกว่า ท่านเสถียรโกเศศ เป็นนักคิดนักปราชญ์แห่งสยามได้แปลเอาไว้นะครับ
อืม ค่ะมีความรู้แต่ผิวๆไปใช้ทรัพย์แลกเมถุนอาศัยอาชีวะจากผู้อื่นสามประการนี้เป็นการอุบาทของมนุษย์
โอ้โหเจ็บปวดไหม
ขอ จะปวดหูคำพูดมันอาจจะไม่ค่อยนั่นขออภัยนะคะเดี๋ยวก็เล่าตามหิโตปเทศนะคะ
มีความรู้ผิวๆก็คือเปลือกกระพี้เข้าไม่ถึงความรู้นั้น
อืม เปลือกและกระพี้เข้าไม่ถึง
ใช้ ทรัพย์แลกเมถุนก็คือใช้ทรัพย์ไปแลกกามแลกอะไรต่างๆในสิ่งที่มันไม่ดี
อ๋ออืมอืมอืม
อาศัยอาชีวะจากผู้อื่นก็ไปขโมยอาชีพเขาหรือว่าไปทำในทางที่เขาทำไปแล้วไปก๊อปปี้ไปลอกอะไรต่างๆซีดี
อืม ไม่ถูกต้องอ่าไปก๊อปปี้ออไอ้พวกซีดีแผ่นหรืออะไรก็ไปอ่าอ่าเข้าใจ
เทปผีซีดีเถื่อนอะไรต่างๆใช่ไหม
อื มใช่ใช่ใช่
สามประการนี้เป็นอุบาทของมนุษย์ ทีนี้อุบาทไม่อุบาทเนี่ยเราก็ต้องมาคิดดูว่า คนที่มีความรู้ผิวๆก่อน
อืม
เคยเห็นไหมคนเวลาทำงานใหญ่ไม่ได้ก็เพราะมีความรู้ไม่จริง ไม่ศึกษาค้นคว้า
อ๋อเข้าใจเข้าใจ
สมมุติเป็นหมอเข้าไม่ถึงฉีดยาก็ไม่เป็นหรือว่า
อ่า
เช็คอาการหรือว่าสมมติฐานของโรคก็ไม่ได้ เป็นวิศวะคิดโครงสร้างอะไรต่างๆนี้ก็ทำไม่ได้ก็คือทำลึกๆไม่ได้นะปลูกตึกสามชั้นห้าชั้นก็ล้มแล้วนี่คือความรู้ผิวๆนั่นเอง
อืม อืม
อย่างเดี๋ยวนี้เด็กสมัยนี้เรียนแบบท่องจำเด็กรู้
ค่ะ
รู้ไหมว่าเด็กเวลาท่องจำเนี่ยเป็นนกแก้วนกขุนทอง นะมันถึงมีความ คำพูดอยู่อันหนึ่งพระธรรมปิฎกท่านพูดบ่อยท่านประยุทธ์ประยุทธ์โตท่านบอกว่า
ยังไงคะ
ธรรมะในปัจจุบันเนี่ยเหมือนปะแป้ง ท่องเลยทุกสมุทัยนิโรธมรรคศีลสมาธิปัญญามรรคอันมีองค์แปดมีอะไรต่างๆเนี่ยอันนี้คือท่องได้แต่ไม่เข้าใจในเนื้อืหา
เอามันก็หลุดสิ อ มอืมอืมอืม
เขาเรียกความรู้ผิวๆธรรมะแบบปะแป้งก็คือเอาแป้งมาปะพอน้ำมามันก็ไปหมด
ค่ะ อืม
เราไม่ปฏิบัติ
ค่ะ
ไม่ลงลึกไม่ลงอย่างลากฝังโคนลงไป
ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่
ประเพณีของไทยวัฒนธรรมของไทยเราดีๆเยอะแยะเลยในสังคมแต่ถามว่าเรารู้ไหมเข้าใจลึกลากเง่าไหมไม่เข้าใจเห็นไหมนี่เพราะว่าเรามีความรู้ผิวๆนั่นเอง
อืม
เพราะมันไม่ลงลึกเนี่ยเบนมันก็ไม่ได้ประโยชน์จริงไหม
จริงค่ะ
อ่าเหมือนอมถั่วอมอมดูดกลืนมันก็ไม่ได้อารมณ์ไม่ไม่ไม่เข้าเส้น
เออดูด เออมันไม่อร่อย อ๋อ
ใช่ไหมนี่ความรู้ผิวๆใช้ทรัพย์แลกเมถุน ทรัพย์แทนที่ไปแลกอย่างอื่น จริงไหม
ค่ะ
ทรัพย์นี่น่าจะไปแลกอะไรความรู้
ความรู้
ทรัพย์ไปแลกปัญญาทรัพย์ไปแลกกับสิ่งที่มาเจือจานชีวิต
ค่ะ ค่ะ
ปัจจัยสี่
ค่ะ
ทรัพย์ไปแบ่งปันให้กับคนที่เขามีความต้องการ
ค่ะ
มาซื้อเอ่อที่อยู่อาศัยซื้อสิ่งละอันพละน้อยที่เป็นประโยชน์ต่อตัวเราและสังคม แต่ดันไปแลกเมถุนซะอย่างนั้น ประการที่สามอาศัยอาชีวะจากผู้อื่น
อืม
นะฮะอาศัยอาอาชีพของคนอื่นเขาอาเป็นชาวเกาะเอาง่ายๆเป็นชาวเกาะ
มันก็เบียดเบียนดิ
ใช่เป็นชาวเกาะห่อกินมันไม่ไม่ไม่จีรังไม่แน่นอนนะฮะไปอาศัยโดยไม่เป็นตัวของตัวเองเคยเห็นกาฝากไหม
ใช่ไหมคะ อืม เคยเห็น
มันจะเลื้อยไปตามต้นไม้อะไรต่างๆเนี่ยแต่ไม่ใช่ตัวของเขาเอง
ต้นไม้
นอกจากจะทำให้ต้นไม้นั้นตาย
อืม
ตัวเองก็ไม่เป็นตัวของตัวเองด้วย เพราะฉะนั้นอย่าอาศัยอาชีวะของคนอื่นเขาเลยทำด้วยตัวของเราเองจะทำก๋วยเตี๋ยวขายต้มยำทำแกงทำด้วยตัวของเราเอง
อืม ค่ะ
จะทำเพลงทำค่ายเพลงจะทำเทปอะไรทำด้วยตัวของเองด้วยฝีมือของเราเองจะเจ๊งก็ให้เราเจ๊งเอง
อืม
เราไม่ต้องอิงอาศัยของคนอื่นแต่ไปก๊อปปี้ของคนอื่นเขา
ค่ะ
สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ย ถ้าเราทำได้มันก็ไม่เป็นอุบาทของมนุษย์
อืม
แต่ถ้าเราทำไม่ได้สามประการนี้ในหิโตปเทศก็บอกว่ามันเป็นอุบาทของมนุษย์เป็นสิ่งที่ไม่ดี นะมันไม่ดีเอาอย่างนี้ดีกว่ามันไม่ดีกันแล้วกัน
อืม โอ้โห
นะฮะ เพราะเรื่องพวกนี้เนี่ยเราดูว่าเหมือนสั้นๆแต่ถ้าคิดให้ลึกแล้วเนี่ย มันขยายความได้เยอะแยะเลย
ค่ะ
คนหลายๆคนที่ปฏิบัติตามแบบนี้สามประการเนี่ยสุดท้ายชีวิตก็ล้มเหลว
อืม
ไม่มีแก่นไม่มีสาร
ในนั้นบอกว่าปัญญาเฉาเพราะว่าโลภ ความโลภให้เกิดความแส่หา บุคคลที่แส่หาไม่รู้จักเพียงพอย่อมตกระกรรมลำบากในปัจจุบันแล้วก็เชื่อมโยงอนาคต
ก็ความโลภอีกแล้ว
โลภอีกแล้ว
ครับท่าน โลภตัวเดียวเนี่ยโลภโกรธหลง
อืม ค่ะ
โลภโกรธหลงแต่โลภนี่มันกินพื้นที่ไปเยอะ
อันนี้มันเป็นเพื่อนกันอยู่เรื่อยเลยเนาะ
ในชีวิตนี้เราเราจะเห็นคนที่มีความโลภเนี่ยในโลกนี้มีเยอะประวัติศาสตร์อันยาวนาน
อืม ใช่
สองสามพัน ปีเนี่ยถ้าใครอ่านให้ดีเนี่ย
ค่ะ
ตายเพราะความโลภกันทั้งนั้นแหละโลภโมโทสันอยากได้แต่ทีนี้เขาบอกว่าปัญญาเฉา
อืม ค่ะ
เพราะโลภเอาแค่นี้ก่อนวรรคทองแค่นี้ก่อน
ค่ะ
คนเราเนี่ยมีความรู้ความสามารถอะไรดีๆพอโลภมาเนี่ยปัญญาเหี่ยวเฉาเลย เพราะความโลภนั้นจะกินพื้นที่ของ สติปัญญาไปหมด
ค่ะ
มันจะเบียดบังพื้นที่ของปัญญา
อืม
ใช่ไหม
ใช่
น้ำเราใสๆเนี่ยนะมันก็กินแล้วก็มีประโยชน์ต่อร่างกายแต่เราเอาน้ำโคลนไปใส่เอายาพิษไปใส่เนี่ยกลายเป็นเฉาทันทีเลยคนก็ไม่อยากแตะถึงแม้น้ำจะใสแต่ว่ายาพิษมันไปอยู่ในนั้นไอ้ความโลภนี่แหละมันจะคือยาพิษฆ่าทั้งตัวเองแล้วก็ฆ่าคนอื่นเขาด้วย
เออ อ๋อ ค่ะ
ความโลภทำให้เกิดการแส่หาจริงไหม คำว่าความโลภเกิดแสหานี่หมายความว่าอยากได้ไง
อืม อ๋อคำว่าอยากได้อ่า
อ้าวอยากได้ตรงนู้นอยากได้ตรงนี้ไอ้ขอกูเอี่ยวหน่อยได้ไหม
ค่ะ
ขอฉันเอี่ยวหน่อยได้ไหม
ก็ไปเสาะแสวงหามาเอออยากได้
ขอสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ไหมขอ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ไหมขอ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ไหมขอตรงนู้นหน่อยขอตรงนี้หน่อยเขาเรียกว่าแสหา
โอ้
เข้าไปอันนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับตัวเองแต่อยากด้วย
แสหามันเข้าเส้นเลยนะขอร่วมด้วยช่วยกัน
ขอด้วยขอร่วมด้วย อ่าอ่าต่อมาก็บุคคลที่แสหาก็ไม่รู้จักเพียงพอ
แต่มันก็ไม่ดีนะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นทฤษฎีในหลวงที่บอกว่าให้เพียงพอ
อืม
ก็คือจะได้แก้ความโลภไงคนเราถ้าพอก็ไม่โลภ
อืม
แต่ถ้าโลภก็ไม่พอมันจะขัดกัน คนที่มีความโลภจะไม่มีความมาพอ
อืม
พระพุทธเจ้าเลยบอกว่าให้ภูเขากลายเป็นทองคำมนุษย์ก็ไม่รู้จักพอ
ค่ะ
ย่อมตกระกำลำบากในปัจจุบันและอนาคตเพราะขณะคนที่เขาไม่รู้จักพอเขาเกิดความโลภเนี่ยเขาไม่รู้หรอกเบนว่าเขาจะตกระกำลำบากในปัจจุบันและอนาคตอย่างไรเพราะในขณะที่ฉันจะเอาเนี่ย เขาก็จะไม่รู้หรอกว่าอะไรมันกำลังจะเกิดขึ้นจริงไหม
ค่ะ จริง
เพราะฉะนั้นนี่ก็คือเรื่องราวของความโลภมันทำให้อยากได้ไปเรื่อยๆนะฮะนโปเลียนพอไหมฮิตเลอร์พอไหมหรืออะไรต่างๆเหล่านี้อเล็กซานเดอร์มหาราชเนี่ยล้วนแต่ไล่ล่าหรือเจงกิสข่านเนี่ยก็จะไปของเขาเรื่อยๆไม่มีที่สิ้นสุดหรอก เพราะฉะนั้นในในที่สุดเบื้องท้ายของคนที่มีความโลภเนี่ย มันจะตายยังเขียด
อืม
แต่เขาไม่รู้นาทีนี้อาจารย์หลักแก้วพูดไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยท่านเบท่านเบญจพรพูดเนี่ยก็ไม่เข้าหูหรอก เพราะเวลาโลภนะหน้ามันมืดตามันลาย เขาอยากจะได้อยู่เรื่อย
ค่ะ
เห็นไหม
อืม
นี่คือความโลภมันจะทำให้ปิดประตู บุญเปิดประตูบาป
อืมโอ้ปิดประตูบุญเปิดประตูบาปถูกถูก
ใช่ไหม ปิดประตูบุญเปิดประตูบาป
ค่ะ
แต่ถ้าเราไร้ซึ่งความโลภความโกรธความหลงเนี่ยเราจะเปิดประตูบุญปิดประตูบาปปิดนรกเปิดสวรรค์ อยากไปไหนล่ะ
อืม ก็อยากไปสวรรค์กันทุกคน
อ่าอยากไปสวรรค์อ่าอีก
ค่ะ อีกเรื่องหนึ่งนะคะเป็นเรื่องของเอ่อผู้ใดมีใจสันโดษนะคะผู้นั้นก็จะเป็นเจ้าของสมบัติทั้งปวงเสมือนผู้สวมรองเท้าหนังเดินบนพื้นดินก็รู้สึกดุจว่าพื้นดินนั้นปูด้วยหนังไม่ใช่หรือ
อ่า อ่าอันนี้คล้ายๆโลภแล้วแต่มันมาตรงกับโลภก็คือสันโดษตรงกันข้าม
ค่ะ รู้จัก
ถ้าเรามีจิตใจสันโดษนะอยากจะขยายความตรงนี้นิดนึง
สันโดษไม่ใช่อยู่โดดเดี่ยว
ไม่ใช่คนละเรื่อง
ไม่ใช่นะ อ่า
สันโดษเนี่ยพอ
พอ
พอใจสมมุติว่าเราเราเรามี
พอใจ
เมียคนหนึ่งหรือมีผัวหรือแต่งงานแล้วเนี่ยถ้าเราสันโดษจบเลยแต่พอไม่สันโดษมันก็มีกิ๊ก
อ่าถูก
แล้วมีเงินเดือนแค่นี้ห้าหมื่นเราสันโดษในห้าหมื่นเรากินใช้อย่างเต็มที่เรามีเงินเหลือแต่ถ้าไม่สันโดษ มันก็ต้องไปเอาที่ไม่ถูกกฎหมายมาอีกห้าหมื่นจริงไหม
จริง
แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่สันโดษมันก็จะไปของมันเรื่อยไม่ว่าเรื่องเงินเรื่องทรัพย์เรื่องยศถาบรรดาศักดิ์เรื่องอะไรมันจะผิดทันทีเลย
อืม
เพราะไอ้ความไม่สันโดษเนี่ยมันไม่พอใจแต่ถ้าพอใจแล้วเนี่ยเขาถึงเปรียบเทียบว่าเหมือนรองเท้าหนังอะ
ค่ะ
เบนเวลาเดินไปไหนหนังมันรองเท้ารองรับเท้าเราอยู่แล้วจะขรุขระหรือว่าจะเรียบง่ายเราก็มีความสุขตลอดเพราะรองเท้าเราเป็นรองเท้าหนัง
อืม อืม
จิตเราจะมีความสบายเบนจะกินเหลากินบาร์กินอะไรสามหมื่นห้าอาจารย์หลักแก้วกินสามร้อยห้าสิบมันก็อิ่มเหมือนการกินข้าวเพื่ออะไร
อืม
ใช่ไหมกินข้าวเพื่อให้ร่างกายเราอยู่ได้ไม่ใช่กินข้าวเพื่อไปขึ้นสวรรค์
ใช่ ต่อเนื่องกันนะคะเรื่องของความสันโดษอาจารย์หลักแก้วคุณผู้ชมคะบอกว่าท่านที่ชุ่มชื้นชุ่มชื่นด้วยน้ำอมฤตคือความสันโดษมีใจเย็นฉ่ำก็เสพความสำราญได้แต่ในส่วนของผู้ที่ละโมบละโมบนี่สิคือละโมบแก่ทรัพย์เที่ยววิ่งกระเสือกกระสนแทบทุกหัวระแหงจะหาความสำราญอย่างท่านมาจากไหน
นี่ไง คือสันโดษเนี่ยมันทำให้เราหยุด รู้จักพอและมีความสุข
หยุดรู้จักพอ
ไม่ใช่สันโดษเรามักน้อยคนละเรื่องนะ
ค่ะ
สันโดษไม่ใช่อยู่เฉยๆนะ ผมจะมีเงินเดือนละแสนสองแสนเนี่ยผมก็สันโดษในสิ่งที่ผมมีอยู่เมื่อเหลือผมก็แบ่งปันให้กับสังคม
อืม
ผมจะเงินเดือนห้าร้อยบาทหรือ สามพัน บาทผมก็สันโดษใน สามพัน บาทรู้จัก มีมีกินมีใช้ตามสมควรแก่ที่เรามีอยู่
อืม
แต่ถ้าเราไม่รู้จักสันโดษเนี่ย มันจะแสมันจะไปเรื่อยไม่มีที่สิ้นสุด
อืม
แล้วโลกทั้งโลกเนี่ยมันพร่องอยู่ตลอดเวลา มันไม่มีที่สิ้นสุดไงทีนี้เราจะเปรียบเทียบให้เห็นชัด
อืม
เราเอาหม้อมาสองใบ อ่านะแล้วก็น้ำใส่หม้อไปให้เต็มเลยทั้งสองหม้อ
ค่ะ
แล้วก็ตั้งเตาไว้ เตาที่หนึ่ง เตาแก๊สทั้งคู่นะ
อืม
เพราะไปใช้เตาถ่านมันก็เสียเวลาเอาเตาแก๊ส
อาจารย์พัน อ่ามันจะกว่าจะเดือด
อ่าแล้วก็บิดแก๊สให้มันไฟมันร้อนเลย
อ่า
เดือดไหม
ก็เดือดสิ
พอเดือดหนักๆเข้าน้ำหมดหม้อไหม
ก็หมดมันระเหิดระเหยขึ้นไป
หมด อีกเตาหนึ่งเนี่ยเราไม่บิดเลยไม่บิดแก๊สไม่มีไม่ไม่ใช้ไฟ
อ้าว
มันจะหมดไหม
มันไม่หมดสิ
อิ่มไหม
อิ่ม
น้ำอยู่ไหม
อยู่
ไอ้ที่ร้อนๆเนี่ยน้ำมันเดือดไปเรื่อยๆเรื่อยๆนี่แหละคนไม่สันโดษมันจะร้อนลนแล้วมันจะเผาสุดท้ายหม้อก็ทะลุหม้อก็ทะลุ
อ๋อแหมเข้าใจละ อืมอาจารย์เข้าใจแล้วดิฉันเข้าใจละอืม
ใช่ไหม คือคนเนี่ยมีความต้องการไม่มีที่สิ้นสุดโดยอัตโนมัติแต่ถ้ารู้จักหยุดรู้จักพอคำว่าสันโดษนี่ไม่ใช่เรื่องเงินอย่างเดียวนะ
อืม ค่ะ
สันโดษในครอบครัวของเราสันโดษในวิชาชีพของเราสันโดษในของกินของใช้ของเราสันโดษในอะไรต่างๆนี่สันโดษในศีลห้าครบสมบูรณ์นะ
นี่ถ้าไม่มาคุยกับอาจารย์ในรายการนี้นะฮีโตประเทศดิฉันคิดว่าสันโดษคือโดดเดี่ยว
ไม่ใช
เอานี่จริงๆนะ
่ อ่าคนละโดดอันนี้สอไม่ใช่โดดอันนั้นโดดรั้วโดดกำแพงคนละ
เออ เอามาคนละอันนะ อ๋อโดดรั้วโดดกำแพงอืมต้องเข้าใจใหม่ละ
อ่าอ่าคนละโดด เพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าตั้งสติได้ก็มาทฤษฎีในหลวงแล้วใช้ชีวิตที่พอเพียง
อ่า ค่ะ
รู้จักพอก่อสุขทุกสถานเห็นไหม
อืม
รู้จักพอรู้จักหยุดไม่พินาศ
ก่อสุข ทุกสถานอ่า
รู้จักหยุดไม่พินาศรู้จักพอไม่อัปยศ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้จักหยุดรู้จักพอเนี่ยไม่ใช่ว่าหยุดอยู่เฉยๆนะทำงานไปทำหน้าที่ของเราไปเต็มที่เลย
แต่ไม่ละโมบ
ไม่ละโมบโลภมากแล้วอยู่ยังมีความสุขนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเราเนี่ยได้ความคิดตรงนี้ละเบนเอ้ยสวรรค์มันอยู่แค่เอื้อม
อืม
ทุกวันนี้ที่เราวิ่งหากันทั้งวันทั้งคืนเนี่ยพระพุทธเจ้ายังบอกกลางคืนเป็นควันกลางวันเป็นไฟ
อืม
กลางคืนเนี่ยคิดเอ้ยพรุ่งนี้จะไปพบลูกค้าสามรายสี่รายไปพบตัวแล้วต้องไปพบไอ้
อืม อะไรต่าง
ดาวไลน์อัพไลน์โอเต้บโบดโอมีเงินสามล้านห้าไม่พอเอาแปดล้านส่วนไอ้คนมีสามร้อยห้าร้อยไม่มีจะกินเนี่ยมันก็คิดเพราะฉะนั้นตรงนี้แหละถึงบอกว่าความสันโดษเนี่ยถ้าไม่รู้จักพอมันจะเดือดร้อนและโลกทั้งโลกเนี่ยมันก็ไม่พอให้กับเราที่วิ่งไล่ล่าหรอกจริงไหม
เออ อืมจริง
เพราะฉะนั้นเราหาเงินไปเพื่ออะไรเงินนี่ก็คือน้ำเลี้ยงของชีวิตเท่านั้นเองหล่อเลี้ยงให้เราอยู่ได้
อืม
เอามีพอสมควรนะฮะมีมากก็เรื่องมากอีกนะ
ใช่
อ้าวเวลาตายไปสังเกตไหมครอบครัวบางครอบครัวลูกหลานทะเลาะกันไปทะเลาะกันมาใช่ไหม
อืมจริง
พ่อแม่บางคนมีเงินเยอะ ตั้งเป็นกองทุน
ลูกก็แย่งกันอีก
ไม่ใช่เลยไม่ให้
หรือยังไงไม่ให้
แล้วตั้งเป็นกองทุนให้ลูกไปหากินเองบ้างลูกจะไม่ทะเลาะแล้วคราวนี้ให้การศึกษาดีให้มีอาชีพอะไรต่างๆพอแล้วเดี๋ยวมันไปหาเอง
อ๋อ
แต่ถ้าให้เงินจำนวนมากมันจะขี้เกียจขี้เกียจแล้วก็จะไม่ทำอะไร
อ๋อ อืม
จำลูกรักอยู่ข้างหลังลูกชังอยู่ข้างหน้าได้ไหม
อ๋อเจ้าลิงเจ้าลิงอืม
อ่าเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เราต้องตั้งประเด็นชีวิตให้ได้ว่าถ้าเงินเนี่ยมันเป็นปัจจัยสำคัญแล้ว ทำไมพระพุทธเจ้าจึงออกบวช จริงไม่จริง
อืม
ทำไมพระเจ้าอโศกมหาราชจึงหยุดไล่ล่าฆ่าล่าดินแดนฆ่าคนกลับมา ใช้ธรรมะ เผยแผ่ธรรมะไปทั่วโลก
ที่
นี่คือพระองค์ท่านเห็นสัจธรรมของชีวิตสุดท้ายแล้วมันก็คือไปที่เชิงตะกอนเหลือตัวล่อนจ้อนที่หลับที่นอนเหมือนกันคือโลงไม่มีอะไร
ที่จริงพอเมื่อกี้อาจารย์หลักแก้วเอ่อเอ่ยถึงพระพุทธเจ้า
นะ
ว่าทำไมท่านถึงออกบวชคือ
เพราะท่านเห็นอะไรที่เหนือที่ตาเราจะเห็น
อ่า เหนือที่ตาเราจะเห็นและช่วงนั้นท่านก็เรียกว่ามีครอบครัวแล้วนะคะ
มีความสมบูรณ์
อ่าคราวนี้ก็ย้อนกลับมาเราอายุขนาดนี้เนี่ยหรือใครจะเป็นหนุ่มเป็นสาวเนี่ย ก็เริ่มทำได้ไม่จำเป็นต้องเป็นจิ๋วจิ๋วนะอาจารย์
พระพุทธเจ้ายี่สิบเก้ายังคิดได้เลยเราตอนนี้เท่าไหร่แล้วยังคิดไม่ไม่ออก
เออไม่สายนะ อ่า ใช่ไหมเออไม่สายนะคะจะอายุเท่าไหร่ก็ทำได้อ่ะก็คงจะต่อเป็นวันพรุ่งนี้มีเรื่องราวเยอะในหิโตปเทศพันเอกหลักแก้วอมรสถเบญจพรมุนตานนท์ขอบคุณที่ติดตามนะคะทีมงานทุกท่านลาก่อนสวัสดีค่ะ
อ่า อ่าต่อพวกนี้
เพราะแผ่นดินนี้มีคุณหนุนนำไรนาข้าวปลาเลี้ยงถิ่น ยายตายาปู ไม่ลู่พระคุณแผ่นดิน หากทางไม่ทำลายถิ่น หากินไม่ทำ